สวัสดีครับผมมาพบกับผมเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ผมจะพามาดูโฉนดครุฑแดงนะครับในเนื้อที่ห้าไร่นะครับ อ่าเขาจะแบ่งขายแค่สี่ไร่เหลือเก็บไว้หนึ่งไร่นะครับอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทางที่จะมาเลยนะครับผม นั่นเห็นที่เห็นเสาไฟฟ้านั่นนะครับมันเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับแยกลงมาจากเส้นอ่าสามสองศูนย์เก้าเส้นท่ามะกาอำเภอด่านคำเตี้ยครับแยกลงมาเนี่ยประมาณสี่ร้อยเมตรจะมาถึงที่ดินแปลงนี้เลยครับเนี่ยแปลงที่เห็นเนี่ยเลยครับผมนะครับนะครับ ที่ข้างหน้านู่นนะชายเขานะครับมันแยกออกไปเส้นสามสองศูนย์เก้าแยกเข้ามาเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรเออสี่ร้อยเมตรครับผมห่างจากกรุงเทพสายใต้นะครับประมาณอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับห่างจากอำเภอท่าม่วงประมาณยี่สิบเก้ากิโลนะครับห่างจาก อำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับประมาณยี่สิบกิโลนะครับแล้วก็ห่างจากเทศบาลของหนาหนองตากยานะครับประมาณห้ากิโลครับความเจริญของพื้นที่เลยห่างแค่ประมาณห้ากิโลเองนะครับจุดกำหนด หลักเขตห้าไร่นะครับเริ่มจากตรงนี้ครับนี่นี่นี่ นี่เลยครับ อ่าตรงนี้เลยครับเริ่มจากตรงนี้ยิงยาวเข้าไปชายป่านู่นนะครับแล้วก็วกไปเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเกือบด้านเท่าเลยนะครับ ตรงชายมันนะครับชายมันที่ปลูกใหม่กับอ่าเพิ่งปลูกเนี่ยครับดินแดงๆเนี่ยครับเนี่ยเลาะตามทางสาธารณประโยชน์เนี่ยเข้ามาถึงตรงนี้นะครับหน้ากว้างเนี่ย อ่าจะประมาณหกสิบห้าครับ นะครับถ้าถ้าหน้าที่ของอ่าเขาเรียกอะไรนะที่ห้าไร่เนี่ยมันจะประมาณเจ็ดสิบเจ็ดนะครับหน้าติดทางสาธารณะเนี่ยทีนี้เขาจะแบ่งขายแค่สี่ไร่ในจำนวนห้าไร่เขาจะเหลือไว้ไร่หนึ่งก็หน้ากว้างมันจะอยู่ที่หกสิบห้านะครับความกว้างเข้าไปเนี่ยเออความยาวเนี่ยติดอ่าไปติดดงดงพงดงอะไรท้ายไร่นะครับซ้ายขวาเนี่ยจะอยู่ประมาณร้อยหนึ่งข้างหลังตัดอยู่ที่หกสิบนะครับผม เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผม เนี่ยนี่ทางสาธารณะนะครับกว้างประมาณสี่เมตรนะครับไปสุดทางลาดยางตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเลยนะครับข้างหน้านู่นห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยที่ดินเนี่ยประมาณสองร้อยเมตรนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยภูเขาก็อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์นะครับเป็นทางชนบทนะครับทางหลวงชนบทเลาะเสาไฟมันเนี่ยนะครับมันก็จะมีทางเข้าตรงนี้อีกแปลงหนึ่งเอ้ยอีกอีกเส้นหนึ่งครับเลาะอ่าลวดหนามมันเนี่ยครับเนี่ยเราสามารถดึงไฟฟ้าเข้ามานะอ่ามาที่ที่ดินได้เนี่ยครับประมาณสี่ต้นนะครับมาถึงที่ดินเราเลยประปาเขาก็มาสุดจากถึงบ้านหลังนี้ครับ นะครับสามารถเดินเข้ามาในที่ดินแปลงนี้ได้เลยครับโฉนดครุฑแดงครับแปลงนี้วนกลับมาที่เดิมครับแปลงนี้นะครับเขาขายไร่ละสามแสนห้านะครับสี่ไร่อ่ะรวมเป็นหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับ อ่าแบบนี้เลย ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างในกันนะครับ ถือว่าเป็นเป็นแปลงที่อ่าค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็อยู่ใกล้เทศบาลหนองตากยานะครับ เดินทางสะดวกครับแปลงนี้ แต่ว่าทางเข้าอ่ะมันจะเป็นทางดินเป็นทางแบบนี้ครับทางดินเนี่ยเพื่อเข้าในในในไร่แห่งนี้ครับแปลงนี้นะครับ นิดนึงมันจะเข้าได้สองทางแบบนั้นเลยครับผม อ่าแบบนี้เลยครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาหาผมดูนะครับ จะได้ผมจะได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยแปลงห้าไร่ มันจะประมาณนี้ครับเขาแบ่งขายสี่ไร่นะครับส่วนในแปลงแปลงมานู่นน่ะนะครับ มันเป็นแปลงสี่ไร่เต็มพอดีมันเกือบจะถึงทางนู่นนะครับ อ่านั่นแปลงนั้นเขาก็ขายนะครับไร่ละสามแสนห้านะครับ น่ะสี่ไร่เต็ม สี่ไร่ก็หนึ่งล้านสี่แสนบาทเช่นกันครับผม ใกล้กับแปลงห้าไร่เนี่ยครับ ก็ขายเหมือนกันครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาหาผมนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านหน้าแปลงเนี่ยเขาก็จะติดลาดยางนะครับพอติดลาดยางติดเสาไฟเนี่ย เป็นแปลงอยู่หน้าที่ดินเราส่วนซ้ายมือนี่แปลงนี้เลยครับไฮไลท์ เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่หน้าที่ดินเรานะครับ เขาทำสวนผสมได้สวยงามมากครับ อ่าเนี่ยครับเป็นแปลงที่พัฒนาแล้วข้างบ้านเรา นะครับผมให้ดูหน่อยนึง เนี่ยครับเขาทำเตียนเลย นะครับ เนี่ยทำเตียนสวยเลย แปลงที่ทำการขายนี่คือสี่ไร่นะครับอยู่หน้าฟิล์มกล้องเนี่ยส่วนห้าไร่ก็ตรงนี้เขาแบ่งขายสามแสนห้าเหมือนกันครับต่อไร่แต่ขายสี่ไร่ครับเอาไว้หนึ่งไร่แต่แปลงนี้ไม่ต้องแบ่ง คือสี่ไร่ยกโฉนดไปเลยครับ แบบนี้เลย นะครับอ่าส่วนขวามือที่มีหลัก ล้อมเนี่ยครับแต่ว่า อ่ามันเป็นดงขนุนครับ เนี่ยครับอยู่ใกล้แปลงที่ดินเราแล้วก็ติดทางสาธารณะใกล้ไหล่ภูเขานะครับเป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งครับ บรรยากาศดีครับ อยู่กับธรรมชาติเลยครับผม นะครับมีสองแปลงให้เลือกครับสนใจก็อ่าลองเข้ามาชมกันดูนะครับโอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ